โอเคครับพี่น้อง กลับบ้าน เลิก พรุ่งนี้มาทำต่อ ร้อนร้อนอากาศมันร้อน เดี๋ยวก็ เหมือนฝนจะตกเดี๋ยวก็แดดออกร้อน อะไรของมันเนี่ย มีทุกฤดูกาลเลยว่ะ ใครดิ ในบ้านปะ สามโมงสี่โมงละพอ บ้านนี้พรุ่งนี้ค่อยเข้า ทำเมื่อวาน อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มา ด้านหลังอีกแล้วนะ ใบไม้ ดูแถวนี้ ไม่มีอะไรใครไม่ว่าอะไร มามาตอนเช้า มาตัดต้นไม้ ข้างนอกริมถนนนะ แล้วก็เข้ามาด้านหลัง เขาไม่ได้ทำงานนี่มานานแล้ว ตากแดดตากลมเนี่ย ค่อยได้ตากแดดแล้วมันก็เลย เป็นเงี้ย ตากแดดมากๆก็ปวดหัว จะเป็นลม อะไรพวกนี้ ก็กลับไปบ้านไปขึ้นเขาดูกันมั้ง ลองเดินบนเดินบนเขาสัก อาทิตย์หนึ่ง เป็นเขาลงห้วยกำลังจะอยู่ไง สมัยก่อนก็ดีอยู่ โอ้ ตาตานี่ แก่ไปมากเลยแก ไปมากก็ ซื้อมาก โอ้ยกูเราคันหัว ฝนจะตก ฝนจะตกหรือรังแควะ รังแคมันเกิด เกิดมารังควาน หนึ่งสองสาม มาเลขทางหลวงนี่แยก หยุด แยกนี่แยกนาจอมเทียนนะหรือว่าแยก ไหนแล้วมันเขียนไว้ไหนวะ สี่แยก สี่แยกข้าวปุ้น ตลาดน้ำสี่ภาคลงไปดู ไปด้านหลังนั่นนะถ้าใครไม่รู้มันก็ไปตรงตรงตรงไปนั่นนะ ทวัฒน์ ร้อยตำรวจเอกทวัฒน์ ทวัฒน์อะไรไม่รู้ทวัฒน์ชัยวะ ร้อยเอก พวกนี้ต่างชาติไม่รู้มันมันต้องเข้า บีบแรงๆกระเด็นเลยเข้า ฟ้า ร้อนรุ่มกลุ่มใจ ก่อนมันขายอยู่ข้างในบ้านในในตลาดนะ อินทผลัมไม่กินโอ้ใครอยู่ซื้อกินวะ แพง แพงกูก็ไม่กินแล้ว ส้มโอลูกละสามสิบห้าบาทเนี่ย ถ้า นานๆทีกิน ซื้อกินโอโอเค ร้อยหนึ่ง มะพร้าวส้มโอ แตงแตงโมจะอยู่หูหิว ดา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 ดีดาดาดา ก็ผู้สาวสาวเซเว่น สาวเซเว่น ขยะไปทิ้ง สาวเซเว่นละขยะมาทิ้ง สองสี่สองสี่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เครื่องไหนวะ ของอันนี้หรือเปล่า ของไอ้ จึกจึกจึก จึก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  จึกจึกจึก จึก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  จึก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  จึกจึกจึก นั่น มัน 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 คนขาวมันก็ได้มันได้เปรียบทุกอย่างคนขาว ได้เปรียบ คนขาว คนบัวขาว ดาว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  ดาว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  ดาว ดาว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  อืมอืม อืมอืมอืม หน้าหน้าของแกนี่มากขึ้น เก้านาทีสิบนาที